สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับผมจะทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีซึ่งเป็นศาสตร์เก่าแก่มีมานานกว่าพันปีครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงให้กับชาวราศีมังกรในช่วงปากหลังของเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2565 และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตใช้เวลาในการเปิดไพ่สักครู่นะครับ การทำนายดวงในครั้งนี้จะครอบคลุมระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปี 2565 ผู้ที่เกิดราศีมังกรก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ไปจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับท่านที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและท่านที่จะดูดวงแบบราศีก็สามารถที่จะชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับชาวราศีมังกรนั้นผมขออนุญาตฝากทุกๆท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีมังกรครับดวงของท่านในช่วงระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปี 2565 นั้นไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นั้นเป็นไพ่ที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนี่คือตัวตนของชาวราศีมังกรนั่นเองนะครับนี่คือไพ่เดอะเฮียโรแพนหรือว่าไพ่พระสังฆราชนั่นเองนะครับความหมายของไพ่ใบนี้นั้นเป็นไพ่พระเป็นประตูที่เปิดทางนำไปสู่ภูมิปัญญาแห่งความรู้ในชั้นสูงความลี้ลับของศาสตร์อันมีมาแต่โบราณโบราณในทางโลกก็คือผู้แสวงหาการเรียนรู้ในขั้นสูงสุดอย่างน้อยก็ระดับด็อกเตอร์คือจะเรียนรู้สิ่งใดก็เข้าไปให้ลึกถึงที่สุดในวิชานั้นๆเมื่อหยิบได้ไพ่ใบนี้ก็หมายความรวมถึงว่าท่านนั้นกำลังใฝ่หาวิชาความรู้ต้องการเรียนรู้ให้สูงขึ้นไปอีกหมายถึงครูบาอาจารย์นักปราชญ์ผู้ที่มีความรู้อย่างลึกซึ้งแท้จริงท่านหรือว่าคนใกล้ชิดท่านมีจิตใจใฝ่ธรรมะชอบทำบุญเข้าวัดรักษาศีลเป็นคนที่มีจิตใจบริสุทธิ์มีเมตตาธรรมแต่สิ่งเหล่านี้ล้วนต้องมีจิตใจศรัทธาและก็มาดมั่นมุ่งหาทางธรรมที่แท้จริงเพราะปฏิบัติได้ยากคนเราควบคุมจิตใจตัวเองได้ยากเมื่อตีความหมายในมุมมองของบุคคลนั้นทั้งบุคลิกลักษณะและก็นิสัยหมายถึงคนที่มีความละเอียดรอบคอบมองสิ่งใดก็พินิจพิจารณาอย่างละเอียดลึกซึ้งถึงแก่นเป็นคนเจ้าระเบียบบ้านเรือนต้องสะอาดเรียบร้อยมีวิถีวัดตารางชีวิตค่อนข้างที่จะเป็นระเบียบระบบไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงชอบความสงบเรียบง่ายเคร่งขรึมไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงชีวิตจากที่เคยเป็นอยู่เรียกได้ว่าสมถะในด้านลบนั้นนะครับผมอาจจะเป็นคนที่ขี้กังวลว่า คนอื่นเขาจะคิดอย่างไรกับตัวเอง หรือว่าเป็นคนที่คิดมาก เป็นโรคกลัวจน เป็นคนที่ค่อนข้างจะหัวเก่าขี้เหนียวไม่ชอบของแพงประหยัด เก็บเงินเข้าแบงก์อย่างเดียว กว่าจะตัดสินใจเปลี่ยนแปลงงานสักอย่าง หรือว่าทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้าไม่ชัวร์จริงๆ ก็จะไม่ทำจริงๆนั่นเองนะครับ และเมื่อไพ่ The Hierophant นะครับผมหรือว่าไพ่พระสังฆราชมาอยู่ในตำแหน่งที่ 1 ตรงนี้ ก็หมายความว่าในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์นั้น ชาวราศีมังกรมีโอกาสที่จะได้ทำบุญนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ บางท่านนั้นมีโอกาสที่จะเข้าวัดปฏิบัติธรรม บางท่านนี้นะครับผมก็มีโอกาสที่จะได้ศึกษาต่อ หรือว่าบางท่านนี้นะครับผมกำลังยื่นเรื่องเพื่อขอทุนไปศึกษาต่อยังต่างประเทศในระดับที่สูงขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ถือได้ว่าตัวท่านเองนั้นมีโอกาสสูงมากที่จะได้ทุนการศึกษานี้ และมีโอกาสสูงมากที่ท่านจะได้ไปศึกษาต่อยังต่างประเทศในระดับที่สูงขึ้นนั่นเองนะครับผมจะเป็นในลักษณะแบบนั้น เอาล่ะนะครับ คราวนี้มาคุยกันถึงเรื่องของการงานของชาวราศีมังกรกันบ้างนะครับว่าในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์ปี 2565 นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง การงานของท่านอย่างไพ่ใบนี้นะครับผมนี่คือไพ่เก้าไม้เท้าที่อยู่ในตำแหน่งที่ 8 นี่นะครับ หมายถึงว่าการงานอาจจะมีปัญหาอยู่สักนิดหนึ่งนะครับ ปัญหาที่เกิดจากคนนั่นเองนะฮะ ปัญหาที่เกิดจากเพื่อนร่วมงาน อาจจะมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายนะครับ คนนั้นเป็นเด็กของคนนี้ คนนี้มีหัวหน้าคนนั้นนะครับ ผมเอาแต่ใจตัวเองก็เลยทำให้องค์กรของท่านหรือว่าแผนกของท่านนั้นไม่มีเอกภาพนั่นเองทำให้การทำงานนั้นลดประสิทธิภาพ แล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่ได้วางเอาไว้นั่นเองนะครับ และก็ในตอนนี้บางท่านนั้นอาจจะเกิดความผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องงานมา ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการแก้ไขนั่นเอง หากว่าแก้ไขเสร็จนะครับ โดยที่ไม่มีคนมากลั่นแกล้ง ตัวท่านเองก็จะเพียงเสมอตัวเท่านั้น แต่ถ้าหากว่ามีคนมาคอยกลั่นแกล้งทำให้งานที่ท่านทำอยู่ในตอนนี้ มันสะดุดหยุดลง แล้วก็ไม่แล้วเสร็จตามกำหนดระยะเวลานี้นะครับ ตัวท่านเองนั้นมีโอกาสนะฮะที่จะต้องโยกย้ายไปดูแลแผนกอื่น หรือว่ามีโอกาสนะครับที่จะถูกให้ออกนั่นเอง ซึ่งก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับไพ่เก้าไม้เท้านี้ และไพ่เก้าไม้เท้านี้นะครับผมก็ยังหมายความว่าบางท่านนี่นะครับผมที่อยู่ในหน่วยงานราชการ หรือว่าในส่วนของพนักงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรของท่านหรือว่าแผนกของท่านนั้นอาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทุจริตนั่นเองนะครับ ตัวของท่านนั้นอาจจะติดร่างแหไปด้วยอะไรประมาณนี้นั่นเอง ตอนนี้เกิดความกังวลใจนะครับว่าจะหลุดรอดไปได้หรือไม่ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับผมชาวราศีมังกร ตัวท่านเองนั้นเหมือนโชคช่วยนะครับ เพราะว่าไพ่ใบแรกนั้นคือไพ่พระสังฆราช ไพ่พระจะคุ้มครองท่านนะครับ ถ้าหากว่าท่านเป็นคนที่บริสุทธิ์จริง ไม่ได้ทำจริงตัวท่านนั้นจะรอดพ้นจากคดีนี้อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ ฉะนั้นฝากชาวราศีมังกรถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นรอดพ้นแล้ว ก็ฝากไปทำบุญด้วยนะครับ จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ คราวนี้นะครับมาที่ไพ่ Judgment กันบ้างนะครับเป็นไพ่บทสรุปที่อยู่ในตำแหน่งที่ 10 เป็นไพ่ที่มีความสำคัญเช่นกันนะครับไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าเราดูรูปตามหน้าไพ่จะเป็นคนที่กำลังลุกขึ้นจากโลงศพนั่นเองนะครับเหมือนกับว่าชาวราศีมังกรนั้นตายแล้วเกิดใหม่ตายแล้วฟื้นอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าตัวของชาวราศีมังกรในช่วงของปลายเดือนมกราคมจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆบางท่านนี้อาจจะถูกให้ออกจากงานบางท่านนั้นบอกว่าอยากจะเปลี่ยนงานเนื่องจากว่าในองค์กรหรือว่าหน่วยงานของท่านนั้นมีแรงกดดันค่อนข้างสูงมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายอยู่แล้วอึดอัดใจครับที่อยู่ได้ครับใจมันอยู่ยากนั่นเองนะครับผมตัวท่านเองถ้าหากว่าอยากจะเปลี่ยนงานในช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะได้งานใหม่นั่นเองนะครับมีโอกาสที่ตัวท่านเองนั้นจะได้เริ่มงานใหม่หรือว่าบางท่านนี่นะครับผมอาจจะได้ทำอะไรใหม่ๆที่ตัวเองไม่เคยทำมาก่อนเลยไม่มีประสบการณ์มาก่อนเลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่เมื่อมีไพ่ Judgment นั้นก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างไม่คาดคิดอย่างไม่น่าเชื่ออย่างนั้นนั่นเองนะครับและไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์ชาวราศีมังกรที่ตั้งใจจะทำอะไรคือทุ่มเทมากๆตั้งใจมากๆและคิดหวังว่ามันจะประสบความสำเร็จสิ่งนี้จะไม่ประสบความสำเร็จนะครับแต่สิ่งที่ท่านไม่คิดเลยว่ามันจะประสบความสำเร็จอันนั้นแหละนะครับจะประสบความสำเร็จมันจะกลับตาลปัตรอย่างนี้นั่นเองนะครับดวงของชาวราศีมังกรในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์ส่วนไพ่ใบนี้คือไพ่สี่ไม้เท้านั่นเองนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่ 7 นี่นะฮะไพ่สี่ไม้เท้านี่ก็หมายความว่าบางท่านนั้นอาจจะได้เริ่มต้นงานใหม่ด้วยเช่นกันนะครับหรือว่าบางท่านนั้นอาจจะได้มาทำธุรกิจนะฮะเป็นของตัวเองเป็นธุรกิจขนาดย่อมขนาดเล็กลงทุนนะครับผมไม่มากเท่าไหร่นักมีหุ้นส่วนคน2คนอะไรประมาณนี้จะไปได้ด้วยดีนะครับผมแต่ว่าระยะยาวนั้นจะเป็นอย่างไรนั้นก็อยู่ที่ฝีมือการบริหารของท่านนั่นเองนะครับผู้ที่ได้ไพ่สี่ไม้เท้านี่นะครับก็หมายความว่าถ้าทำงานให้กับคนอื่นนั้นอยู่ได้นานจริงนะครับแต่ว่าโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนั้นค่อนข้างที่จะช้านั่นเองนะครับผมจะเป็นในลักษณะแบบนั้นแต่ถ้าหากว่ามาทำธุรกิจของตัวเองใช้ชีวิตแบบอิสระมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงนะครับจะเป็นในลักษณะแบบนั้น ถ้าเป็นจิตใจของชาวราศีมังกรบางท่านนะครับอย่างไพ่ใบนี้ที่อยู่ในตำแหน่งที่2นี่คือไพ่สี่ถ้วยไพ่ใบนี้หมายความว่าท่านจะรู้สึกหงุดหงิดใจนะครับแล้วก็ทำอะไรก็ตามแต่ในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์รู้สึกว่าจะไม่พอใจไปซะทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างลูกน้องหรือแม้กระทั่งตัวท่านเองนะครับบางทีเราทำสิ่งใดมาเนี่ยมันไม่ได้ดั่งใจมันไม่ได้เป็นไปตามที่เราได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับตัวของท่านเองนั้นจะรู้สึกหงุดหงิดและที่สำคัญนะครับทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นคนอื่นทำให้หรือว่าตัวท่านเองมันจะต้องละเอียดมันจะต้องเป๊ะทั้งหมดอย่างนี้เป็นต้นก็เลยจะทำให้คนที่อยู่ใกล้ตัวท่านหรือว่าคนรอบข้างคนที่เป็นลูกน้องคนที่ทำงานให้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะบ่นในใจเหมือนกันนะครับว่าตัวท่านเองนั้นเนี่ยอะไรก็ไม่เอาอะไรก็ไม่พอใจอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้จะเป็นในลักษณะแบบนั้น มาที่ไพ่ The Moon กันบ้างนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่ 6 ตรงนี้ไพ่ The Moon นั้นมีความหมายทั้งด้านดีแล้วก็ด้านลบนั่นเองนะครับถ้าหากว่าเป็นด้านดีก็หมายความว่าท่านที่ทำงานอยู่ในเบื้องหลังของวงการบันเทิงหรือว่าวงการโฆษณาเช่นเป็นครีเอทีฟนะครับเป็นโปรดิวเซอร์หรือว่าท่านที่เป็นนักแต่งเพลงนะครับเป็นคนเขียนนวนิยายเป็นคนที่เขียนบทละครโทรทัศน์อะไรประมาณนี้นะครับในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์นั้นจิตใจของท่านนะครับผมหรือว่าจินตนาการของท่านนั้นมันจะบรรเจิดเลิศเลอจริงๆขอให้ท่านนั้นปล่อยจิตปล่อยใจนะครับไปตามอารมณ์ความรู้สึกของท่านแล้วงานจะออกมาดีคำเขียนโฆษณาอะไรต่างๆนี่นะครับผู้คนได้พบเห็นแล้วจะจดจำได้ง่ายนั่นเองนะครับผมจะเป็นในลักษณะแบบนี้แต่ถ้าหากว่าเป็นด้านไม่ดีสำหรับไพ่ The Moon ก็หมายความว่าอารมณ์ความรู้สึกของชาวราศีมังกรในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์มันจะรู้สึกอึมครึมนะครับไม่ปลอดโปร่งโล่งใสนั่นเองนะฮะจะเป็นในลักษณะแบบนั้นถ้าหากว่าเป็นโรคประจำตัวนะครับที่จะเกิดขึ้นกับตัวท่านก็คือโรคเกี่ยวกับการปวดหัวข้างเดียวนะครับผมเป็นไมเกรนอะไรประมาณนี้นะฮะโรคเกี่ยวกับทางด้านของการปวดตาหรือว่าโรคน้ำในหูไม่เท่ากันเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตคุณผู้หญิงก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบบไหลเวียนในร่างกายไม่ค่อยดีเช่นประจำเดือนมาไม่ปกติอะไรประมาณนี้นะครับผมสำหรับไพ่ใบนี้จะเป็นในลักษณะแบบนั้นแต่ความหมายอีกด้านหนึ่งของไพ่ The Moon ก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์นะครับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณสิ่งลี้ลับ ท่านที่เป็นสายมูนี่นะครับผมอาจจะชอบไพ่ใบนี้ก็ได้คือเป็นคนที่ชอบเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของวิญญาณติดตามเรื่องราวเรื่องเล่าต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิญญาณหรือว่าเรื่องของไสยศาสตร์นั่นเองนะครับผมจะเป็นในลักษณะแบบนี้ไพ่ใบนี้ยังเกี่ยวข้องกับทางด้านของที่อยู่ที่อาศัยของชาวราศีมังกรด้วยชาวราศีมังกรบางท่านนั้นอาจจะเจอเรื่องแปลกๆอาจจะเจอสิ่งแปลกๆนะครับทั้งภายในบ้านนอกบ้านนะฮะหรือว่าในรถของท่านอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองหรือว่าตอนกลางคืนนะครับอาจจะฝันร้ายฝันแต่สิ่งที่น่ากลัวอะไรประมาณนี้นะครับนั่นหมายความว่าเจ้าที่เจ้าทางของท่านหรือแม้กระทั่งที่อยู่ที่อาศัยของท่านนั้นเมื่อก่อนอาจจะเคยเป็นป่าช้าเก่าอย่างนี้หรือว่าบ้านเรือนที่พักอาศัยของท่านนั้นอาจจะติดกับป่าช้าอะไรประมาณนี้ก็มีความเป็นไปได้ด้วยเช่นกันจึงอยากจะให้ชาวราศีมังกรไปทำบุญนั่นเองนะครับผมไปทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนก็ไปทำบุญตักบาตรนะครับไปทำสังฆทานอะไรประมาณนี้พอทำบุญเสร็จแล้วก็อย่าลืมกรวดน้ำนะครับอุทิศบุญกุศลเหล่านี้ให้กับดวงวิญญาณต่างๆให้กับท่านเทพเทวดาหรือว่าให้กับทางด้านของเจ้ากรรมนายเวรของเราด้วยนะครับผมและนอกจากนั้นถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางเขาด้วยนะครับไม่แน่นะครับถ้าหากว่าเขาพอใจในสิ่งที่เราได้ให้เขาไปนี่นะครับเขาอาจจะมาตอบแทนเราเป็นเรื่องของโชคลาภก็ได้นะครับมีความเป็นไปได้สูงมากเพราะว่าชาวราศีมังกรนั้นมีไพ่การเงินใบใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับผมที่จะเกิดขึ้นในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์เดี๋ยวค่อยไปคุยถึงในเรื่องราวของการเงินต่อไปกันแล้วกันนะครับ คราวนี้มาคุยกันถึงบุตรบริวารกันบ้างนะครับมีไพ่ Page of Cup แล้วก็ไพ่ Page of Pentacle นะฮะสองใบนี้นั่นหมายความว่าชาวราศีมังกรนะครับบุตรบริวารของท่านค่อนข้างดีคนที่มีลูกน้องมีลูกจ้างนี่นะครับก็หมายความว่าลูกน้องของท่านนั้นน่ารักนะฮะช่วยงานช่วยการได้ดีนะครับและที่สำคัญก็คือจะไม่สร้างปัญหาให้กับตัวท่านอย่างแน่นอนเลยนะครับอันนี้สบายใจได้เลยนะฮะชาวราศีมังกรและนอกจากนั้นคุณพ่อคุณแม่นะฮะที่มีลูกอยู่ในวัยเรียนวัยรุ่นนี่นะครับลูกของท่านก็จะไม่สร้างปัญหาให้กับตัวท่านแต่ว่าจะนำสิ่งดีๆความภาคภูมิใจมาให้กับคุณพ่อคุณแม่มีข่าวดีมาฝากคุณพ่อคุณแม่นั่นเองในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้นั่นเองนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไพ่ Page of Pentacle นี่นะครับผมที่อยู่ในตำแหน่งที่ 5 นี่นะฮะในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์ท่านอาจจะได้รับข่าวดีว่าลูกหลานของท่านนั้นสอบเข้าเรียนยังโรงเรียนหรือว่า entrance นะครับเข้าสู่มหาวิทยาลัยที่ได้ตั้งใจเอาไว้ได้ทุนอะไรประมาณนี้หรือว่าได้โควต้าพิเศษอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับซึ่งก็จะนำความปลาบปลื้มใจนำความภาคภูมิใจมาให้กับผู้เป็นพ่อเป็นแม่นั่นเองนะครับสำหรับไพ่ Page of Pentacle หรือว่าไพ่เด็กถือเหรียญนั่นเองนะครับ คราวนี้เราไปคุยกันถึงเรื่องของการเงินของชาวราศีมังกรกันบ้างนะครับว่าในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์นั้นการเงินของท่านจะเป็นอย่างไรกันบ้างบอกตรงนี้เลยนะครับว่าไพ่การเงินของชาวราศีมังกรนั้นโดดเด่นจริงๆนะครับผมในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์อย่างเช่นใบแรกที่อยู่ในตำแหน่งที่ 4 ตรงนี้ก็คือไพ่ King of Pentacles นะครับไพ่ King of Pentacles นี่คือไพ่เหรียญที่ใหญ่ที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีแล้วนะครับดังนั้นท่านที่ทำมาค้าขายมีโอกาสที่จะร่ำรวยได้ผลกำไรได้เงินก้อนใหญ่นะครับมีโอกาสที่จะได้เงินมาแบบฟลุกๆได้เงินก้อนใหญ่มากๆเลยนะฮะจะเป็นในลักษณะแบบนั้นสำหรับไพ่ใบนี้นะครับแล้วก็ถัดลงมาด้านล่างนี้นะครับคือไพ่9เหรียญไพ่ใบนี้ก็ถือว่าเป็นไพ่การเงินที่ใหญ่มากๆดังนั้นสรุปได้เลยนะครับว่าชาวราศีมังกรนั้นมีโอกาสสูงมากๆที่จะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์ได้เงินจากงานและที่สำคัญท่านจะได้เงินจากลาภลอยได้เงินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เงินจากทางด้านของเจ้าที่เจ้าทางอย่างที่ผมบอกไปเมื่อครู่นี้นะครับผมจะให้โชคใหญ่กับท่านท่านที่ชอบเสี่ยงดวงในการซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่มีโอกาสสูงมากที่จะได้เงินก้อนใหญ่มีโอกาสสูงมากที่จะถูกรางวัลใหญ่นั่นเองนะครับและผู้ที่จะนำโชคให้กับชาวราศีมังกรก็คือไพ่ใบนี้ไพ่ Page of Pentacles นั่นเองนะครับผู้ที่จะนำโชคให้ก็คือบุตรหลานของท่านหรือว่าลูกน้องบริวารของท่านหรือว่าคนที่มีอายุน้อยกว่าท่านนั่นเองนะครับจะนำพาโชคใหญ่เหล่านี้มาให้เวลาไปซื้อลอตเตอรี่ก็ลองให้บุตรหลานเป็นคนเลือกดูกันแล้วกันนะครับมีโอกาสสูงมากเลยนะฮะชาวราศีมังกรที่จะได้เฮลั่นบ้านนะครับผมจะเป็นในลักษณะแบบนี้นั่นหมายความว่าดวงการเงินของชาวราศีมังกรนั้นโดดเด่นมากๆเลยนะครับในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์เป็นที่อิจฉาของราศีอื่นๆอย่างแน่นอนเลยนะครับแต่ขออย่างหนึ่งก็แล้วกันนะครับชาวราศีมังกรเมื่อได้โชคใหญ่เมื่อได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาแล้ว อย่าลืมนำเงินนี้ไปทำบุญนะครับผมกลัวว่าคนที่ได้โชคใหญ่ๆเข้ามาแล้วมักจะตามมาด้วยทางด้านของเคราะห์ภัยนั่นเองนะฮะฉะนั้นตัวท่านเองก็ไม่ควรประมาทนะครับผมในเรื่องนี้ถ้าได้เงินได้ทองเข้ามาได้โชคได้ลาภเข้ามาต้องทำบุญนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือว่าท่านได้ไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชที่อยู่ในตำแหน่งที่1เนี่ยถ้าเป็นในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั้นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งร้ายๆอุบัติเหตุอุบัติภัยไม่มีอย่างแน่นอนนะครับท่านจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะคอยปกปักรักษาคุ้มครองชาวราศีมังกรอยู่นะครับ คราวนี้ไปคุยถึงเรื่องของความรักของชาวราศีมังกรกันบ้างนะครับถ้าพูดถึงความรักของชาวราศีมังกรต้องบอกตรงๆเลยนะฮะว่าถ้าเป็นเรื่องของความรักนี่นะครับถ้าไพ่พระขึ้นอยู่ในตำแหน่งที่1นี้นะฮะต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ดวงในเรื่องราวของความรักคนที่เป็นโสดก็อาจจะโสดนะฮะอาจจะไม่มีคนเข้ามาเลยนะครับในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยแล้วก็ยังมีไพ่สี่ถ้วยด้วยนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่2ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าถ้ามีเข้ามาท่านก็ไม่พอใจนั่นเองนะครับไม่ถูกใจไม่ชอบใจอะไรประมาณนี้เพราะว่าคนที่ท่านรักเขากลับไม่รักท่านไอ้คนที่จะมาชอบท่านนั้นท่านไม่ได้รักไม่ได้ชอบท่านก็เลยปฏิเสธไปอะไรประมาณนี้นะครับและไพ่เดอะมูนด้วยเช่นกันบางทีคู่รักบางท่านนั้นอาจจะมีปัญหากันนะครับอาจจะมีการเลิกรากันซะด้วยซ้ำนะฮะในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์จะมีในลักษณะแบบนั้นนั่นเองความรักของชาวราศีมังกรไม่โดดเด่นนะครับแต่ว่าเรื่องของโชคลาภเรื่องของการเงินของชาวราศีมังกรนั้นไม่ธรรมดาบอกอย่างนี้เลยก็แล้วกันนะครับชาวราศีมังกรครับ และนี่ก็คือดวงของชาวราศีมังกรในช่วงระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปี 2565 นั่นเองนะครับหากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับขอกราบเชิญชวนชาวราศีมังกรทุกท่านเลยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกๆท่านได้ช่วยแสดงความคิดเห็นเพื่อเป็นการติชมและก็ให้กำลังใจกับตัวผมด้วยนะครับและที่สำคัญผมจะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ